สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับกับหล่าเนสในรายการใจอาสาทั้งช่องใจอาสาและร้อยแปดแชร์นะครับ คลิปนี้ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำเลยนะครับ แต่ว่า ไม่ <sighs> น่าคิดเลยอ่ะคิดแล้วเจอเลยอ่ะ <laughs> คือแบบรู้สึกว่าไม่เจอแบบหมาที่ถูกทิ้งนานมาก สุดท้ายก็มาเจอสองตัวนี้นะครับ แล้วเราก็ ทิ้งไม่ลงอ่ะ เดี๋ยวเอาไป เอาไปหา เดี๋ยวเอาไป ประกาศหาบ้านครับ
ไปตรงไปเลย
โอเค โอเค
เอา
มันถือโพด เดี๋ยวเอาไปประกาศหาบ้านใช่แล้ว โอเคครับ ก็ตามนั้นแหละ ใครประสงค์จะรับเลี้ยงก็บอกได้นะครับ ดูเห็บเต็มเลยอ่ะ น่าสงสารอ่ะ เอาไปใส่กรงไว้ก่อน เอาอาหารให้ ส่วนเรื่องเห็บนี่มันเป็นเรื่องใหญ่ เดี๋ยวค่อยจัดการทีหลังนะครับ โรซี่ ปีเตอร์ โอเค ชื่อตามนี้ ปีเตอร์กับอะไรวะ โรซี่ปีเตอร์เหรอ ไม่รู้ โอเคครับผมขณะนี้เวลาห้าทุ่มจะครึ่งแล้วนะครับ <laughs> ก็ตอนแรกตั้งใจจะอาบน้ำให้อยู่ แต่น่าจะเป็นพรุ่งนี้อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่า รู้สึกว่าน้องเขาจะร้องขึ้นมาเป็น เป็น เป็นบาดบาดนะ <laughs> เป็นครั้งๆอะไรเงี้ย คาดว่าน่าจะเจ็บปวดจากการที่แบบถูกฝูงเห็บมัน มันรุมกัดเนี่ย เราขนลุกไปหมดแล้วเนี่ย <laughs> ดีนะในหูไม่มี หรือเปล่า มีจ้า ไม่เหลือ ก็เลยจะอาบน้ำให้ตอนนี้นะครับ แต่ว่านั่นแหละนะ ก็อย่างที่ทราบนะครับ ว่า เราไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะ ขนาดของตัวเองยัง ต้องทนอาบเลยอ่ะ หนาวๆอ่ะ งั้นหนูก็ต้องทนได้นะคะ แล้วก็ เอาอาหารให้กินเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมทั้งน้ำดื่มนะ สะอาดด้วย <laughs> น้องก็น่าจะกินอยู่มั้ง ก็หายไปอยู่สำหรับอาหารนะครับ แต่ว่าน้ำเนี่ยกินเยอะเพราะว่า ไอ้ตรงจุดที่ถูกทิ้งอ่ะ ก็น่าจะถูกทิ้งมานานแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็คือกลืนน้ำลายทำไมก่อน <laughs> แล้วก็อาจจะกระหายอะไรอย่างงี้นะฮะ แล้วมีเห็บกัดตรงตูดเต็มเลย อืม น้องเป็นตัวเมียทั้งสองตัวเลยนะครับ ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ถูกทิ้งนะ โอเค เดี๋ยวเราจะถ่ายทำแลบแล้วนะครับ โอ้ เพิ่งเสร็จนะครับ <laughs> หนึ่งตัว ได้แค่ประมาณนี้นะครับ มันคงต้องค่อยๆทยอยทยอยเอาออกนะ แล้วก็ หน้าหรือหัวเนี่ยกลายมาเป็น safe house ที่ดีของอีพวกหมัดทั้งหลายเลยนะ แต่ว่าไม่เป็นไร ก็ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ แล้วเราก็ต้องรีบหา ยากำจัดเห็บแบบกินนะ มา ให้น้องกินนะครับ แล้วก็ตัวช่วยของเราคืออันนี้ <laughs> คุ้มค่ามาก Furminator ที่ผ่านมาคือเราไม่เคยให้มันโดนน้ำเลยนะ แต่วันนี้ก็คือ ให้โดนนะครับ เพราะว่าตอนอาบเนี่ยรู้สึกว่าถ้ามีหวีเสนียดน่าจะดีมากก็เลยนึกถึงอันนี้ขึ้นมาได้นะครับ ประมาณนั้นอ่ะเดี๋ยวเช็ดตัวให้ตัวนี้แล้วก็เดี๋ยวอาบให้อีกตัวหนึ่งนะครับ อาบจริงนะ แต่ว่าน่าจะไม่ได้ถ่ายให้ดูแล้วนะครับ เพราะว่า เอ่อไฟ ไฟแสงสว่างอะไฟต่อเนื่องอะ ก็หมดพลังแล้วนะครับ แล้วก็ กล้องแบตก็เหลือน้อยมาก <laughs> โอเค ได้มาแล้วนะครับสำหรับยากินกำจัดเห็บหมัดในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะ บาบิกโตเจ้าเก่าเจ้าเดิม ไม่เคยสปอนกูเลยนะ <laughs> ก็เหมือนเดิมเราซื้อเม็ดใหญ่สุดไปเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปแบ่งให้หลาย ๆ ตัวกินเนาะอืมซึ่งที่ที่เราซื้อเนี่ยเป็นที่ที่แตกต่างจากที่เคยซื้อทุกครั้งนะ ทุกครั้งเราจะซื้อผ่าน online shopping นะครับ แต่ว่ารอบนี้รีบนะ แล้วก็อยากอุดหนุน คลินิกรักษาสัตว์ที่อยู่ในอำเภอเดียวกับเรานะครับ ซึ่งหลังก่อนหน้านี้เราก็บ่นมานานว่าเมื่อไหร่จะมีอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็พอเขาเปิดน่าจะเปิดมาเกือบปีแล้วก็ไม่ได้มาใช้บริการเลยนะครับ เออเพิ่งจะมานี่แหละนะ ก็ ลองมาใช้บริการกันดูนะครับสำหรับที่นี่นะ อยู่ตรงข้ามกับจวนในอำเภอนะครับ หรือบ้านพักในอำเภอนั่นแหละ อำเภอน้ำยืนนะ โอเคไปแล้ว ลืมบอกราคานะครับแปดร้อยเก้าสิบบาทนะสำหรับ เอ่อโดสนี้นะ ไม่แน่ใจว่าโดสอื่นมันราคาเท่าไหร่ ถ่ายภาพนิ่งมาอยู่ถ้าไม่ขี้เกียจจะ insert ให้นะ <laughs> โอเคครับผมก็ นำยามาถึงน้องแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวให้กินนะ ครั้งนี้เป็น <coughs> ครั้งแรกที่ หมอเขากำชับเรื่องของปริมาณยานะครับ อืม ซึ่ง ก็เป็นธรรมดาแหละ นี่แหละคือข้อดีของการซื้อจาก เอ่อ สัตวแพทย์นะครับ เพราะว่าทุกครั้งเราซื้อผ่านช้อปปิ้งออนไลน์ใช่ไหม เขาก็จะบอกเราได้ยังไงใช่ปะ <laughs> ประมาณนั้นนะครับ แล้วเขาก็บอกว่ามันเป็น ค่อนข้างอันตรายนะครับ ห้ามกิน overdose เด็ดขาดอะไรอย่างนี้นะ คือแบบนี้ดีสุดนะครับ เพราะว่าถ้าเอาเป็นแบบฉีดแบบอะไรเงี้ย ออกไปอ่ะมันก็กลับมาใหม่อยู่ดีนะ หมายถึงว่ามันแบบ มันไม่ตายอ่ะ คือพวกนี้ถ้าถ้ามันยังดื้อดึงอยู่ต่อนะครับ <laughs> เคยพูดไปหลายรอบแล้ว เออ แต่ว่าพูดอีกนี่แหละ ถ้ามันยังดื้อดึง กัดสัตว์ของเราต่อมันจะตายเลยนะครับ แบบแห้งตายไปเลยอ่ะ อืม ก็จะมีส่วนหนึ่งที่รู้สึกว่า เอ้ย ดูท่าไม่ดีแล้วว่ะ อะไรอย่างงี้ เราสละเรือดีกว่า <laughs> ประมาณนั้นนะครับ <coughs> จริงๆก็ต้องเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับ เอา เอา สี่สิบ บวก ห้าสิบหก แล้วก็หารสอง แล้วก็หาร เอ่อ ปริมาณ ยานะครับ ขนาดยาเนี่ยมันหนักเท่าไหร่ก็ไม่รู้เนาะ หนักเท่าไหร่วะ ปริมาณยา ไม่บอกด้วยนะครับ ก็ต้องมีเครื่องชั่งดิจิตอลที่มันแบบแม่นยำแม่นยำอะไรประมาณนี้ อ่า หนึ่งพันสี่ร้อย มิลลิกรัม อันนี้คือปริมาณยานะ แต่ว่าทั้งเม็ดเนี่ยไม่รู้ว่ามันเท่ากันหรือเปล่านะครับ คือแบบไม่ ไม่เท่าหรอก เพราะว่า มันจะมีตัวที่แบบทำให้อร่อยอยู่ เออ ตัวที่เสริมรสเสริมกลิ่นอะไรอย่างงี้อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า น้องจะกินได้ง่ายหรือเปล่า สังเกตนะตัวนี้มันจะแบบเข้าหาเรา มันจะเข้าหาเราก่อนนะครับ เราก็เลยจะเอ็นดูเป็นพิเศษนะ เราไม่ได้ลำเอียงนะ ก็รักเท่ากันแหละ <laughs> นั่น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 มันได้กลิ่นละ อีกตัวหนึ่ง อ่ะ เราให้กินประมาณนี้นะครับ อืม ก็ <coughs> สี่สิบบวกห้าสิบหกเป็นเก้าสิบหกหารสองเป็น เก้าสิบหกหารสอง เอ่อ สี่สิบ สี่สิบแปด แปดสองสิบหก ใช่ สี่สิบแปด นะครับ อ่ะ กินอย่างง่ายดายนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะ ว่าผลจะเป็นอย่างไร ก็ผลดีแหละนะครับ เราเคยพิสูจน์ให้ดูแล้วนะ ตอนที่รู้จักกับยาตัวนี้แรกๆนะครับ คือตอนนี้เห็บยังเหลืออยู่นะ เราขี้เกียจมานั่งเก็บทีละตัว แล้วก็อย่างที่บอกแหละ ถ้า ถ้าเก็บออก แล้วปล่อยให้ แล้วไม่ทำอะไรเลย มันก็จะกลับมาใหม่นะครับ ถ้าเราไม่ฆ่ามันอะไรเงี้ย รวมทั้งอีพวกที่ เป็นไข่อยู่กำลังฟักตัวอยู่ในดินอะไรเงี้ย เดี๋ยวมันก็กลับมาอีกนะครับ ดังนั้นเนี่ย ใช้วิธีนี้ work สุดก็คือใช้ ใช้ตัวหมาเนี่ยเป็น เป็นหับนะครับ เป็นแบบที่กระจายยาอะไรเงี้ยเออ โอเคให้กินประมาณนี้ ไม่เยอะหรอกนะครับ อ่าอ่ะ ลองกินเองดิ ไม่ยอมไม่ยอมก็เหมือนเดิมครับอ้าปากกว้างๆแล้วยัดลงไปในคอลึกๆ แค่นี้ that's it โอเคครับผมเดี๋ยวเอ่อมารอดูผลกันอีกสัก สองหรือสามวันประมาณนั้นนะครับแล้วก็จะปิดคลิปนี้แล้วเนาะส่วนใครที่อยากจะติดตามชีวิตน้องต่อนะครับว่าน้องจะไปอยู่กับใครสุดท้ายเราอาจจะเป็นเราหรือเปล่าที่เลี้ยงเองอะไรเงี้ยเออก็กดติดตามช่องนี้เอาไว้แล้วกันนะครับสำหรับ ช่องคนบ้าหมาบ๊องเนาะอืมเราสร้างขึ้นมาเพราะว่า เราน่าจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับหมาอีกเยอะนะครับเพราะว่าส่วนตัวก็เลี้ยงด้วยแล้วก็ รักหมาทุกตัวแหละบนโลกอะไรเงี้ยนะครับอืม อยากจะช่วยทั้งหมดนะฮะถ้ามีกำลังเนาะ อันนี้เงินเนี้ยก็ไปยืมเข้ามานะเนี่ย <laughs> พอดีเดือนนี้ช็อตอยู่ของนั่นนี่ก็หายก็พังอะไรนักหนาก็ไม่รู้บุญก็ทำเยอะโอ้งงบาปกูคงหนามากเนาะโอเคนะปิดคลิปไปเลยแล้วกันนะครับมันมันต้องดีขึ้นอยู่แล้วแหละเนาะจากประสบการณ์ทั้งหมดทั้งมวลที่เราเคยมีมากับการใช้ยาตัวนี้นะครับนะปิดคลิปเลยดีกว่านะมันจะได้ไม่เยินเยอะยืดยาวยืดเยื้อนะครับนะสำหรับ ก็ฝากคลิปเหมือนเดิมนะฮะถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์นะฮะใช่กดแชร์แค่ subscribe ไปพบกันใหม่กับพวกหนูนะครับแล้วก็เน็ตในคลิปหน้านะครับลากันไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ บ๊ายบายค่ะ มันยังมีกลิ่นแบบกลิ่นกลิ่นปากหมาหมาน้อยอยู่เลยหอมหอมอ่ะกลิ่นนมนมหวาน